สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับใครที่เปิดขึ้นมาก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าไอ้นี่มันช่องอะไรวะเนี่ย วันนี้นะครับเป็นตอนถือว่าเป็นตอนพิเศษกันแล้วกันนะครับ มาทำความรู้จักกับ เจ้าตัวนี้นะ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่รู้จักมาก่อนเลยนะครับ ไม่รู้จักไม่เคยเล่น ไม่เคยเขาเรียกนะ ไม่เคยรู้ว่า ART TOY คืออะไร Pop Mart คืออะไรนะไม่เคยไปนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีแนวคิดที่จะ เล่นนะครับ ไม่คิดว่าจะเข้ามาสู่ ในวงการนี้นะ แต่นะครับช่วงที่ผ่านมานะครับอยู่ดีๆนะ ก็มีพวกเขาเรียกนะกลุ่มใน Facebook นะครับ ก็มีกลุ่มเกี่ยวกับ Pop Mart อะไรมันเด้งขึ้นมา ผมก็เลยเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปติดตามอยู่ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็น่ารักดีเนาะ มันเป็นตัวอะไรวะไอตัว labubu เนี่ยมันคือตัวอะไรวะ ก็เลย ฝากเพื่อนคนหนึ่งครับที่จีนว่าช่วยหิ้วมาให้หน่อยนะครับ ผมไม่รู้เลยนะว่า มัน เขาเรียกนะกล่องสุ่มกล่องอะไรไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็พอเริ่มทำความเข้าใจแล้วว่า มันก็เขาเรียกนั้นในกล่องมันก็จะมีตัวอะไรเงี้ยโดยที่เขาเรียกเราไม่รู้เราจะได้สีอะไรประมาณนั้นนะเนอะนี่นะครับ นี่ ผมก็ลองไปอ่านมานะครับเขาบอกว่าป๊อปอะไรนะ ART TOY มันก็คืองานศิลปะของดีไซเนอร์แล้วที่ทำออกมา แล้วก็ ผ่านเป็นงานพวกนี้ผ่านเป็นรูปตัวการ์ตูนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็น่ารักดีนะ ทีนี้นะครับวันนี้นะ ผมจะมาลองแกะกล่องนะที่เขาเรียกกันว่าแกะกล่องอะไรนะไปจุ่มกล่องมาจุ่มกล่องนะครับ ผมได้มากล่องหนึ่ง เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไงนะ เราจะได้สีอะไรอะไรใช่ไหม ลองแกะดูนะ นี่นะครับ แต่ราคาแพงๆนะผม ไอ้ตุ๊กตาอะไรเนี่ย วาย ลองแกะดูนะ นี่ ว้า อ๋อข้างในมันเป็นอย่างนี้เหรอหน้าตาแบบนี้เหรอ อ๋อ นี่นะครับ มันเขาจะให้การ์ดมาอันนึงนะเป็นตัวอย่างนี้นะ X Kitting อะไรนะ X Kitting มากะลองนะครับ C Sam Bean อะไรก็ไม่รู้ตัวนี้ เขาให้เป็นการ์ดมาเป็นสีแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่า เราจะได้สีอะไรนะ นี่นะครับ แพ็กเกจมันก็ดีนะน่ารักดีนะครับเหมือนถุงขนมเลยอ่ะ ใจผมนะผมอยากได้สีชมพูนะ แล้วเขาบอกมันจะมีอะไรนะตัว Secret อะไรเงี้ยซึ่ง ที่ชีวิตคงไม่ได้อยู่แล้วแหละนะ ลองดูนะครับ แกะไหนเนี่ย นี่คือ Pop Mart อะไรนะ Pop Art Toy ตัวแรกนะครับ นี่ แกะออกมา โอ้ย ไอ้เชี่ย เฮ้ย อ๋อ คือถ้าอันนี้เป็นสีเทาไอตัวข้างในก็จะเป็นสีเทาเหรอ อ๋อ เฮ้ย อ๋อมันเป็นพวงกุญแจ เฮ้ย หน้าตามันตลกดีว่ะ อ๋อนี่เหรอ labubu เดี๋ยวว่ามันทำอะไรได้บ้างวะ มันหมุนหัวได้ไหมเนี่ยเอ้ยหมุนคอได้นะครับ อ๋อมีป้ายแท็ก Pop Mart Pop Mart มันก็น่ารักดีนะ นี่ ชายวัยกลางคนนะครับมาซื้อ ไอ้ตัวนี้ แปลกดีว่ะ น่ารักดีนะมันถือว่าเป็นตุ๊กตา แล้วผมเห็นนะครับเขามี แต่งตัวให้มันด้วยนะมีพาไป ดัดฟันมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำน้ำหอมให้ labubu บ้างดีกว่านี่นะครับ มันก็น่ารักดีนะ ตัวนี้มัน มีชื่อหรือว่านี่มันชื่อมันวะ ซีแซมบีน อ๋อนี่คงน่าจะเป็นชื่อมันชื่อรุ่นมันเชื่อสีมันอะไรประมาณนี้นะ นี่เลยครับ Pop Mart Art Box หน้าตามันตลกดีว่ะ นี่นะครับเป็นตอนพิเศษนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับกับไอตัว labubu นะ ก็ มันก็น่ารักดีอะเนาะ ผมได้ตัวนี้มาในราคา 2,200 บาท ซึ่งผมไปหาข้อมูลมาว่าเมื่อก่อนมันเขาเรียกนะ คือผมมาเคยเจอตัวนี้น่าจะประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วอ่ะขายอยู่ตามแบบ เขาเรียกอะไรผมเห็น เขาเรียกขายอยู่600กว่าบาทอะ แล้วมาอยู่ดีๆราคามันขึ้นมาขนาดนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ครับผมได้มาตัวนี้ 2,200 บาทนะครับซึ่ง ถ้าเมียรู้นะครับถ้าภรรยาผมรู้นี่ก็คือ โดนนะครับโดนอีกแน่นอนนะครับ มันก็น่ารักดีนะ นี่นะครับ labubu นะครับวันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นตอนพิเศษกันเนี่ยคือ ผมว่ามันก็เป็น เหมือนของสะสมชนิดหนึ่งอะเนาะที่อาจจะมีราคาหน่อยนะครับก็ยังไงก็ แต่ผมว่ามันน่ารักดีอ่ะ ใครสะดวกใครมีทุนทรัพย์ก็สะสมมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับผมว่ามันน่ารักดีแล้วก็เก๋ๆด้วยแล้วก็เป็นเขาเรียกนะเป็นไอเดียของพวกดีไซเนอร์เขาอะครับ ก็นะเราก็ต้อง ดูไปดูมามันก็น่ารักดีว่ะ เนะ และนี่นะครับตอนนี้นะครับตอนพิเศษนะครับไม่มีเรื่องราวของน้ำหอมนะครับมาเล่าสู่กันฟังกับเจ้า labubu นะครับแล้วก็การเข้าสู่ ก็เลยนะเข้าสู่วงการ art toy อย่างเต็มตัวนะครับ จริงๆอ่ะผมเคยได้มาตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ นี่ <coughs> ผมเคยได้ตัวนี้มาครั้งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ามันว่าอะไรนะ Baby Cry หรืออะไรเนี่ย เป็นตัวนี้นะครับผมได้มา มีคนรู้จักให้มาผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมก็แบบ อะไรวะตุ๊กตาตัวนี้มันหน้าตามันแปลกๆว่ะแล้วก็ไม่ได้สนใจนะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไร Pop Mart art toy อะไรผมไม่รู้เรื่องเลยนี่ครับแต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับก็ ผมว่ามันน่ารักดีอ่ะ ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นผมเอามาเล่าสู่กันฟังมากขึ้นนะครับสำหรับพวกตุ๊กตาแบบเนี้ยนะครับสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะวันนี้มาเล่าสู่กันฟังคร่าวๆนะครับกับการเปิดโลกใหม่ของผมจริงๆนะครับกับผู้ชายวัยกลางคนกับ เขาเรียกอะไรกับ สิ่งของที่เรียกว่า Pop Mart art toy อะไรเนี่ย ก็ดีครับน่ารักดีดูแล้วผมว่า มีสิทธิ์ที่ผมจะต้องสะสมเพิ่มแล้วแหละนะนอกจากน้ำหอมนะครับนะสำหรับตอนนี้นะครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้ตอนหน้าก็จะกลับมาสู่น้ำหอมเหมือนเดิมนะสำหรับตอนนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ